อี พี หนึ่งร้อยสิบ โลกยุคพระศรีอารย์ เมสิอาร์ ยุคทองยุคใหม่เป็นอย่างไร จะรวมสกุลเงินเป็นสกุลเดียวเท่าเทียม หนึ่งบาทเท่ากับหนึ่ง ยู เอส ไทยจะมั่งคั่งมาก ใช้ทองคำนำสกุลเงิน รักษาได้ทุกโรคฟรี ละอ่อนเยาว์วัยตามต้องการฟรี พลังงานไฟฟ้าทุกมุมโลกฟรี แม้ไม่ทำงานก็มีเงิน พื้นฐานฟรี วงเล็บยุโรปมีมานานแล้ว ใครต้องการสร้างสรรค์ หาเงินเพิ่มเพื่อความสุขสนุกเอาเลย ทำในสิ่งที่อยากทำเอง ไม่ต้องฝืนทำในสิ่งที่ไม่ชอบอีกต่อไป สงคราม ความอดอยาก ความหิวโหย หนี้สิน อาวุธทั่วโลกหมดไป หันมาทางมังสวิรัติ อาหารธรรมชาติไม่เบียดเบียนผู้ใด สัตว์ผู้คนจะสื่อสารกันได้เข้าใจ ลูกหลานยุคต่อไป จะเรียนพื้นฐานคือการคุยกันทางจิต จิตต่างดาวหลายเผ่าพันธุ์ เดินเล่นไปมาดั่งพี่น้อง ไร้พลังงานลบใดๆ ไม่มีทุกข์กังวลกลัวมีแต่สุขสงบและพลังงานบวกเท่านั้น นี้ไม่ใช่หรือโลกแห่งยูโทเปีย ยุคพระศรีอารย์ ยุคทองยุคใหม่ที่หลอมรวมทุกศาสนา ทุกศาสตร์รวมทุกสามสิบเอ็ดภพ มิติตื่นแจ้งเป็นหนึ่งเดียว ถึงตอนนั้นเราจะเลือกอย่างไรก็ย่อมได้ จะสุขนิรันดร์ณโยกณโลกยุคใหม่ ไร้ทุกข์ หรือจะไปท่องเที่ยว ทั้งจักรวาลทุกมิติ ทั้งที่มีกายสังขารหรือไม่มีก็ได้ หรือจะหลอมรวมสู่พลังต้นธาตุแห่งพระพุทธ กอดพระผู้สร้างก็เอาเลย บางคนก็บอกช่างเว่อร์วัง เป็นไปไม่ได้หรอก หนังวิทยาศาสตร์ช่างเพ้อฝัน แต่จิตลึกๆของลึกๆของคุณก็ต้องการโลกในอุดมคติอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ จะปฏิเสธจิตตัวเองไปทำไม เมื่อจิตมวลรวมยกระดับจิตร่วมกัน ก็จะเสกทุกสิ่งเป็นจริงในโลกมายานี้ได้เลย หรือคุณดูสถานการณ์โลกโดยรวมไม่ออกว่ามันกำลังเกิดขึ้นแล้วและเร็วมาก ตามกระแสจิตของโลกใหม่ให้ทัน เพราะเมื่อคุณไม่เชื่อคุณก็จะโดนทิ้ง และแยกจากโลกยุคใหม่ ตกสู่โลกจักรวาลคู่ขนานของโลกยุคเก่าไปโดยไม่รู้ตัวนั่นเอง เพราะทุกสิ่งรูปนามเกิดแต่จิต ใจกว้าง เปิดใจ เปิดตา จากจิตภายในแล้วจะเห็นได้เอง นามัสเต ขอบคุณ บทความนพ อัศวะ วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า